อยากให้เมียสิกอดเศร้ากอดแลงสิเฮ็ดให้เมียมีแฮงบีบแขนนวดขา ยามมื้อเช้าสิจูงงัวไปป่าจูงกันตามภาษาชาวนาบ้านนอก พ่อบ่มีเป็นลามงัวไก่คอ อยากอีหลีได้อยากจะมั่วแต่หยอกคำเมียจะพาสิออก ออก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  ขอบคุณครับ
หมอลำเสียงวิหค ขอฝากสองศิลปินดาวรุ่ง มีขนมตาลเพชรประกาศ โอ้ยคารวะขึ้นคอ
คิดถึงสินอนเป็นนักสิลุกกะคิด ส่งไหนส่งเต้นไอจีทวีตกะคิด กินข้าวเบิ่งหนังฟังเพลงเกมกะคิด เกิดมาเป็นมือกับมีแต่คิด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 ฮอดอายโอ้ยโอ้ยคิดฮอดคัก โอ้ยอ้าวฮานี่คือสิดีถ้ามีอายุอายุอายุอยู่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 และอยู่อยู่นำกันอ้าวฮานี่คือสิดีถ้ามีอายนาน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 นอนทั้งปี โอ้ยเบาแล้วคิดฮอดโอ้ยโอ้ยคิดฮอดคัก โอ้ยอ้าวฮานี่คือสิดีถ้ามีไอมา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 ติงติงอ้าวฮานี่สิกอดไอเฮ็ดอีกติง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 และอีกติงอีกติง ให้มันสูงคิดฮอด ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยค่ะ โลกน้ำตาลเพชรผกาสวัสดีค่ะ ได้เรียนไปลองไปโทไปเที่ยวกะคิด ครูให้แบกส่งหิวเขาเลิกตีกะคิด มือตกแดดออกน้ำเลยไปดำกะคิด เกิดมาเป็นมือก็มีแต่คิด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 ฮอดอายโอ้ยโอ้ยคิดฮอดคัก โอ้ยอ้าวฮาดีคือสิดีเขามีอายุอายุอายุอยู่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 แล้วอยู่อยู่นำกันอ้าวฮาดีคือสิดีเขามีอายุนาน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 ทำดีอ้าวฮาดีคือสิดีเขามีอายุมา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 จริงจริงอ้าวฮาดีสิกดไอให้แดนอิงติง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 นะอิงติงอิงติงอ้าวฮาดีคือสิดีเขามีอายุอายุอายุอยู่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 แล้วอยู่อยู่นำกันอ้าวฮาดีคือสิดีเขามีอายุนาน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 ทำดีอ้าวฮาดีคือสิดีเขามีอายุมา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 จริงจริงอ้าวฮาดีสิกดไอให้แดนอิงติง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 นะอิงติงอิงติง ให้มันสุขคิดฮอ
ส่งทางในจังหวะมันให้แฟนๆกันต่อครับของศิลปินพระเอกหนุ่มหล่อ อีกหนึ่งศิลปินพระเอกหนุ่มขวัญใจมหาชนแม่นกพลศิลปินพระเอกหนุ่มหล่อเสียงดีของกิติชัย แม่ฮาแม่ฮา เสียงอยู่ใสเสียง เกิดห่างกันจังเต็มตาโดนนั้นนาอายุเอาไว้แต่สาวสองหน้าตาน่ารักเท่แถมมีเสน่ห์เป็นต่อมองเอวเอวก็พอแล้วไม่น้องเลยไงกันก็ขอคนแน่มาปล่อยน้องเลยไงกัน
จะจับจริงใจมองไกลก็รู้ว่ามันไฟผมมาแดงลาตาไปละพันบัวพันไรดีไม่ห้ามมาเสน่ห์เด็กสาวนักเรียนมอไม่ห้ามเจ้าเด็กสาวนักเรียนมอ
ไอ้ที่ก็ จากสาวไม่ห่างคนงามคำไม่เคยมีแฟนหน้าตามันธรรมดาไม่เกินแล้วนางเอ้ยเคยแก้วได้บอลก็บอกว่าเป็นตาตาไอ้หักไม่ไว้ก็พอฟังได้ลองไอ้วันเคยเป็นทางไทย
ไปไกลเคียงไกลไกลพูดได้คุยเว้าสวยๆเว้าสวยๆก็จะมาดูกับโอ้เลยน้องและเห็นถึงเป็นงา แต่เห็นถึงเป็นแม่หักแต่บ่ได้หักคือกระทอประสบการณ์จะคงมากพอต่อปีที่น้องก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยม
แต่ยังรู้อยากลองอยากลองน้ำผู้สร้างแม่ห้ามสาวตาคงเป็นหนึ่งในล้านแล้วแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา
ขับเอ้ยโอ้สาวแม่ฮักนางธิดาที่ดีที่เดินสุภการนางนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อ
จอมาจอมาจอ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  จอลูกไงมาคนก็ตามปากมันบ่ฟังกระซ้างมันบ่หักแต่ก็ขอได้น้องเพียงห่วงชีวิตกับเมีย แม่นอพลสวัสดีครับ
ขอที่ใจสวัสดีครับ แต่แค่คุณอยากลองอยากจองเป็นผู้ซักแม่ห้างผู้สาวตาคมถึงในร้านเธอแก้วตาถึงมีทางที่ผ่านมาบ่มีปัญหาใดๆปัญหาบ่
มีปัญหา คือสาวแม่ห้างนางธิดาที่ดีที่ดีเดินสมภาการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการขอให้ติดต่อมาติดต่อมาติดต่อมาต่อต่อติดต่อมาติดต่อมาต่อต่อต่อติดต่อรุ่นไงมาให้คนกระตามต่างมันบ่หังจากสางมันบ่หักจังก็ขอได้น้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ ยังอยู่กับงานคอนเสิร์ตชุดแรกก็เป็นแฟนครับและนี่คือศิลปินเพลงน้อยหน้าบทน้องดุลธนาดลน้องหมูหยกจิราพร แสบอีหลี
ตั้งใจไอ้เป็นป้าผู้สาวกระบอกให้พี่จ้าคนอยากให้เจ้ารู้ตัวว่าเป็นผู้สาวไอ้ต้องกำแพงตั้งใจน้อยจนในกระสอบคนโมบอกโมบอกแต่รอจนว่าออกแสงก็ยังบ่มีผู้ใดเอาเจ้าสิว่าจังใดสิให้โอกาสอยู่บ่ให้เป็นผู้เบาได้บ่ให้เขาไปอยู่ในใจ
เป็นตาเสียตาหัวไทยละลาไอ้สิพันอาสาบ้านเราลงทงลงทงไม่ลงทงลงทงไม่ลงทงมันอยู่กับหัวกับแตงว่าตุกินแตงมาก็ในซุปเราไม่หรือซุปบักแซ่บอีหลีไอ้กินกับเจ้ามันแซ่บอีหลี มันสิแซ่บอีหลี เอาเงาพี่น้องเงา
หมูหยองเรื่องว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตั้งแต่น้องเป็นสาวก็บอกมีผู้บ่าวจ้าคนบ่มีผู้ใดคนสนคงสิคิดว่าหากน้องน้องแท้ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็โสดคนโอ้โหแต่สวยจะว่าแสงบ่มีผู้ใดเอา
สาวสิน้องสิสุขสันต์ถ้าได้มาหาก็ไปสิพาแซ่บอีหลี
แซ่บอีบ่น้อง ลองมาน้องไอ้น้องลองมาน้องไอ้น้องลองไปมาน้องไอ้น้องลอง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 ไปมาน้องไอ้น้องลองมาน้องไอ้น้อง
เป็นพระแสบตานัวแท้ลายสิพันอาสาพาเจ้าลงทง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 ตะกัวตะโพตะแตงพระเจ้ากินแกงปลาเขายังซุปหน่อไม้หรือซุปบะหมี่แต่อีนี้แต่กินกับเจ้ามันแซ่บอีหลี มันคือสิแซ่บอีหลี เป็นพระแสบตานัวแท้ลายสิพันอาสาพาเจ้าลงทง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 ตะกัวตะโพตะแตงพระเจ้ากินแกงปลาเขายังซุปหน่อไม้หรือซุปบะหมี่แต่อีนี้แต่กินกับเจ้ามันแซ่บอีหลี มันคือสิแซ่บอีหลี
หมอลำเสียงวิหค ขอเป็นแฟนมาพบกับ ศิลปินพระเอกหนุ่มเสียงต้องใจ กายดีกนกพล
มาเด้อมาเด้อซื้อหมู มาเด้อมาเด้อซื้อหมู มาเด้อ ซื้อหมู
และนี่คืองานโชว์ที่จะทำให้แฟนๆอารมณ์ดี แขกขายมุก
นี่เป็นแขกมาจากอิตาลี วันนี้มาขายมุงให้พี่น้องบ้านเขวาสุขุทุกคน ไปกับรถบัสสวัสดีพี่น้องเด้อ โอซามาเล เอาเด็กเข้ามาเอาเด็กเข้ามา เอาเด็กเข้ามามาซื้อเอา มุงกระราคาไม่แพงของดีมีคุณภาพเชิญเชิญครับเชิญครับมาซื้อมุงกระ มุงจะมีทางลายสีและมีละมุงน้อยมุงใหญ่ การละสามคนก็ได้การละสี่คนก็ได้รับรองแต่ทุกใจนอนหลับสบายและไม่มีอยู่ เชิญเชิญครับเชิญครับเชิญครับคุณป้าคุณลุงถ้าใครยังไม่มีมุงระวังจะนอนตาตุงมาซื้อมุงกระดา โอสามาเล มาซื้อมุงนะจ๊ะนายจ๋ามุงนี้มุงมีคุณภาพนะจ๊ะนายจ๋าทุกท่านจะไม่เคยพบไม่เคยเห็นเลยมุงเรามาจากอิตาเลียมุงของดีมุงของแท้ขายฮอดผ้าห่มผ้าห่มสีผืนผ่านเท่านั้นนะจ๊ะขายฮอดปักถั่วมุงเอาไว้กลางก็ดีกลางนอนก็ดีกลางก็ได้แล้วแต่จะคิดเอาจะไปทำอะไรขายมุงนะจ๊ะนายจ๋า มุงจะมีจังไรสีและมีละมุงน้อยมุงใหญ่ การละสามคนก็ได้การละสี่คนก็ได้รับรองผู้จัดผู้ใจนอนหลับสบายและไม่มีอยู่ เชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญปากลูกถ้าใครยังไม่มีมุงระวังจะนอนตาจุงมาเสือมุงกระดา โอสามาเอ มาเสือมุง โอ้ยใหญ่ตัวละเนาะเพื่อเช้าเนี่ย โอ้ อาขอเสียงหน่อย มีแต่คนเชี่ยวละห้องเสียงสิ มาตรฐาน
แต่ละรถประจำตำแหน่งแต่ละจักรยาน
ฮะ เบอร์นี้พื้นที่แคบเบอร์นี้พื้นที่แคบแขกเมื่อขี่รถแขกยางเอาทัวร์อยู่
พื้นที่แคบจะไหนคนขึ้นมาก็ได้เต็มอยู่
อาตัวเอินกันมาสมัยตรงมาเห็นหนัง ทีไหมทีไหมโอ้มันเงินเองแต่น้องปู่สารไปนั่งเบิ่งก็นั่ง
จงไว้แต่น้องไว้แต่นอน
โอ้ ตัวน่ะนอน เอามานอนคือบุนอนอยู่แค่นอนสิแจกให้หลังฮะ
โอ้ยหนอ
ทางนี้เราเป็นแสนเป็นล้านหรือมันนอนอยู่กลางเดินบัตรโอ้มันจะแพงกว่าดิ
ไก่
ครับ
เงือดมานอนหนาเวทีบอกเงือดซ้ำอันนี้อันนี้แต่เงือดก็
เริ่มจาก
ที่พ่อคณะกรรมการเพิ่นว่าจังสิล่ะ
ปางอะไร
ลาพ่อขอโทษเด้อ เพิ่นมาสอบน้ำ เพิ่นเริ่มเปิดว่าวหรืออะไรเปิดบานมาสันแม่เอ้ยหมอลำพี่ผมสียีบอยู่
แม่นี่ดีตอนนี้เพิ่นเปิดไป
เปิดแล้วไม่ใช่รถทั้งปล่อยทั้งจมอยู่นั่น
โอ้ดีแล้วที่เปิดเพราะฉี่มุดโปโลอยู่อันหนึ่งเราไม่มี โอ้ดีใจมากเลยนะครับพี่น้องเราให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหค
ก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องมาเปิด
ดีใจมากแต่ว่าจ้างหมอลำมา300,000 400,000กลางเวทีได้น้อยแล้วหมดแล้ว
เป็นยังกี่บาทนี่
ไฟมันแจ้งเสน่ห์ที่ทำนะ
เอาหัวหน้าก็คือสืบเกือบ2 ล้านทุนลงทุนแต่ละปีมาได้หน่อยๆเด้
มันมาแจ้งแล้วเห็นมึงว่าเห็นหอดพี่หอดน้องจะมันปิดอะ
หันมาหาไอ้ไม่กระโดด โอ้ยแขกเราจะเป็นปึก ออกมาขนตาแล้วแม่มันแย่งไป
เออไปแจ้งที่ดีไว้
แม่นไผ่ของว่านี่
เปิ ดแม่ก่อนไหม ไม่น่าจะว่าขาวขึ้นก็โตถึงไหม โอ้ยขนาดแล้วแล้วก็ถือของ
เดี๋ยว แม่นไผ่ก็ดี
ไก่
ใกล้ไหน
กนกพลพระเอกหมอลำเสียงวิหคอีกหนึ่งคนนะ
เดี๋ยวมันคือว่าคืออยู่ในนั้น
นั่นแหละว่าสีบอกก็มีกำลังอยู่เรื่องนี่
ออกมา
การอันตันใจซะเหลือเกิน
เอาให้อธิบายให้อธิบาย
แม่ก็ลองขึ้นเบิ่งเด้อเจ้าไปเบิ่งหมอลำมาสุขนะ
ครับ
คืนชื่อว่าพระเอก แต่ผู้รอ
แม่พระเอกโอเทงรอพระเอกเขตก็รอ
พระเอกว่าอะไรผู้ให้ครับตาก็ทำ
อ้าวบัด
ตากระทำจ้างสร้างแต่หนามาแต่งให้เขารอ บัดเบิ่งข่อยรู้แหม่ผู้รอจะได้ให้ข่อยผู้ให้
ก็เป็นแต่เขียนข้างเขียน
เกียดบ่เกียดห้ามผู้ใดนี่
อ้างหัวหน้านกองค์ก่อนครับหัวหน้านุ
ตั้งเรื่อง มันช่างให้เกิดมันเหลือตัวตัวแต่มันคน มันคงยิงจริงๆอยู่คะแนนถึงมันสูง
เอาหมอนี่แม่
ไม่รู้ใส่เลยว่าน่ะ
นั่นขายเจียวบอกอยู่ข้างหน้าก็พระเอกเกมก็แม่บุญยิ่งนั่นน่ะ
นี่
เห็นป่ะนั่น
เอาโอ้ขอโทษครับไอ้พวกเราเรียนซื้อว่ากัน
นี่บอกเรียกดู ตั้งลงดิ
ขายเจ้าบอกว่านาคอยลองล่ำซื่อๆว่าลองว่าล่ำขายเจ้าบอกพ่อเพราะมันหนีหลาย
เป็นขยัน
หนีลูกน้องนี่แล้วหลาย
ที่
เอ้ยผู้ใดว่าเป็นว่านาคนมันหนึ่งเงินจะเสียก็บอกเศร้าเยอะแต่แม่ขึ้นหลังเสียแล้วมันลงไม่ได้ ขายแก้วบอกพี่น้องปุกละ100ขัดใจ500ได้6 ปุก
เออ
แถมหนึ่งมาต่อไปซื้อโรดประแดกแซ่บแซ่บแซ่บประแดกหมูทองขาวซื้อโรด
หาแถมหนึ่งมาสนอง ปลาแดกปลาร้าย่างดีปลากระดีตัวสวยๆงามๆออกมาสับมาแฝกมาบด
นี่
เออ
แม่นี่ลีกินเมื่อวานที่ท้องเสียเท่าสู้มือท่านเศร้าอยู่
โอ้ยเนาะจะไปเล่าข้างไหน
เฮ้ยกินกับปักกะลิ่มปิ่งแม่มันได้ท้องเสีย
โอ้ยเจ้าของกินว่าเรียกมันไม่ยังคุยตึ้ง
อะไรแม่
โอ้ หมอนี่แม่ เหลือลงไปเนี่ยคิ้วกุ้มเลยแม่เอ้ย โอ้ยพี่น้องครับยังไงพี่น้องมีความสุขหลายๆครับที่พาแขกไปอาบน้ำสักวันครับพี่น้องมาดิ เอาไปแฟนครับมารู้จักกับ สี่ผลิตภัณฑ์ดีๆผู้ให้การสนับสนุนหมอลำเสียงวิหคในฤดูกาลนี้เริ่มต้นกันที่ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณผลิตภัณฑ์สบู่อาบน้ำฟอเร่โรคผิวขาวเนียนนุ่มดูกระจ่างใสสวยเกินต้านด้วยฟอเร่
ถูถูถูด้วยสบู่บอดี้บอดี้ความหอมติดผิวบอดี้ความหอมติดผิวบอดี้ด้วยดอกไม้นานาพันธุ์สบู่สบู่บอดี้เสน่ห์ความหอมย้อยยวนดูแลดูแลกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติบัวฟ้าสีม่วงสบู่บอดี้เสน่ห์ความหอมมันน่าค้นหาผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นแต่ดวงตาที่เหลือออร่าเสน่ห์ความหอมอันสดใสสดใสสดใสที่และดูอ่อนเยาว์ขึ้นมา ปาริปาริสีมาปาริปาริปาริผิวสีสุขภาพดีโซตรียาวยน โรคผิวนุ่มดูกระจ่างใส สวยเกินต้านด้วยสบู่สีสีปาริด้วยสบู่สีสีปาริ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 
ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณใบเขียวทนต้นแข็งแรง
ปุ๋ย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 รุ่งอรุณช่วยลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิต มีมาตรฐานรองแล้วจะติดเพื่อนคู่คิดเกษตรกร ปุ๋ยรุ่งอรุณมีแร่ธาตุครบครันเข้าไว้ความมันใช้ได้กำไรเกินร้อยไปเกี่ยวลูกดกระต้นแข็งแรงก็แต่ก่อนเหมาะกับเกษตรกรต้องปุ๋ยรุ่งอรุณ ปุ๋ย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 รุ่งอรุณช่วยลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิต มีมาตรฐานรองแล้วจะติดเพื่อนคู่คิดเกษตรกร
เครื่องดื่มโสโอทีโสโอทีขวดใหญ่10 บาทมีวิตามิน B12 สูง